คือพระแท้เนี่ยคือพระที่มีชีวิตเห็นไหมคะ
ครับ
เนี่ยวิธีดูพระนะคะ จริงๆไม่ต้องใช้กล้องใหญ่เราก็สามารถ ดูเห็นเนื้อหาของพระได้ อันนี้คือวิธีที่ส่องด้วยมือถือ ที่โยมจะแนะนำหลวงพี่นะคะ เวลาประชาชนไม่เข้าใจเนี่ยบางองค์แม่เหล็กดูดติดแบงบางองค์แม่เหล็กเหล็กดูดไม่ติดถ้าแบบนี้ดูดติดเพราะว่าเน้นเหล็กไหล เงินยวงเหล็กไหลน้ำพีเหล็กไหลอ่าน้ำหมาก แต่ถ้าพอพระอายุมากเหล็กไหลจะมีชีวิต ท่านจะงอกออกมา เนี่ยคือการเกิดและงอก แล้วถ้ายิ่งในรูปลักษณะของเสด็จมาเงี้ยขาวๆนี่เรียกว่าพระธาตุเสด็จ อันนี้เงินยวงจะเยอะนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรา สร้างสมัยพ่อ สมเด็จพ่อรอสี่เห็นไหม งั้นใครที่มาบูชาที่วัดเนี่ยถือว่าพระที่ได้จากผอ.ฟ้าเนี่ยเป็นพระที่พุทธคุณสูงพุทธคุณแรงอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลนี่เห็นไหมนี่นี่คืออะไรนี่คือทองบางสะพาน อ่า แล้วก็ นี่คืออยู่ในนี้นะคะ ที่ผอ.กำลังซูมอยู่นี่ก็คืออยู่ใน ของวัด
วัดโพธิ์สุทธาลัยครับ
จังหวัด
จังหวัดสิงห์บุรี
สิงห์บุรีต้องมานะคะ
อำเภอบางระจัน
อยากจะเสริมดวงเสริมบารมีเสริมโชคลาภนะคะ ก็มารับบูชาที่วัดได้เลยนะคะเบอร์ติดต่อหลวงพี่
ครับ ศูนย์เก้าสอง เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดห้าศูนย์ ครับ
ครับอีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดห้าศูนย์ ครับ
จะบอกอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นเนื้อเหล็กไหลเทียนชัยนะคะ เป็นเนื้อเหล็กไหลเทียนชัยจะมีปฏิกิริยาต่อแม่เหล็กแรงสูงส่วนอันนี้แม่เหล็กจะดูดติดหน่วงหน่วงแต่พุทธคุณสูงเช่นกันเพราะใช้ผงพุทธคุณทั้งห้าเป็นเนื้อสากลนิยม เขาเรียกว่าเป็นเนื้อสากลนิยมนี่เป็นเหล็กไหลที่เกี่ยวกับ สมัยของการสร้างเนี่ยซะว่าสร้างถวายพ่อรอสี่อันนี้ก็เป็นเนื้อสากลนิยม เขานิยมเพราะว่าเป็นพระรูปสวยนะอันนี้เป็นพระรูปสวยอันนี้จะเป็นพระรูปในลักษณะดูเข้มขลังมีเหล็กไหลก็เลยต้องแล้วแต่เราจะศรัทธาและบูชาก็ ท่านพระอาจารย์ให้เท่ากันใช่ไหมบูชา
ครับ เท่ากันครับ
ใช่ใช่เท่ากัน
ค่ะก็ขอให้สำเร็จนะคะกราบนมัสการค่ะ
จ้ะเจริญพรจ้ะ